สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทางแปลนปริทัศน์มีหนังสือขายดีมาแนะนำให้กับทุกคนกันครับ หนังสือเด็กๆเรียนจีน เป็นหนังสือที่จะทำให้ภาษาจีนไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ที่จะปูพื้นฐานภาษาจีนตั้งแต่พยัญชนะและการเริ่มต้นอ่านพินอิน สระและวรรณยุกต์ และยังมีแบบฝึกหัดหลากหลายรูปแบบที่จะทำให้น้องๆได้ฝึกฝนกันด้วยครับ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage แปลนปริทัศน์ได้ทุกช่องทางเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ